โอเค อันนี้ได้แท่งละ200กว่าบาท สี nude nude ทาอะไรไม่ต้องซื้อใช่ไหม217 บาทเองแม่มีงบอยู่ลูก เอามันเป็นตัว test อีโง่ อีชั้นต่ำอ๋ออยาก test ที่ปากค่ะอันตรายทำไมอะคะ เหมือนคนอื่นเขาทามาแล้วอย่างเงี้ยหรอ อ๋อหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ เขา test ที่มือกันถ่ายรูป กูเบื่อเกิดเป็นกูทำอะไรก็ผิด กูก็เป็นคนโง่คนหนึ่งปะไม่ได้เป็นคนเก๋คนเก่ง ทุกคนต้องมีผิดพลาดกันบ้างล่ะ โอเค อันนี้ได้แท่งละ200กว่าบาท สี nude nude นูดไหมวะเนี่ย ไม่ต้องซื้อแล้วแม่ทำไมล่ะทาแล้วหรอ ทาอะไรไม่ต้องซื้อใช่ไหม217 บาทเองแม่มีงบอยู่ลูก <laughs> เอามันเป็นตัว test อีโง่ อีชั้นต่ำ โง่อีกแล้ว อ๋ออยาก test ที่ปากค่ะอันตรายทำไมอะคะเหมือนคนอื่นเขาทามาแล้วอย่างเงี้ยหรอ อ๋อหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ เขา test ที่มือกันถ่ายรูป กูเบื่อเกิดเป็นกูทำอะไรก็ผิด กูก็เป็นคนโง่คนหนึ่งปะไม่ได้เป็นคนเก๋คนเก่ง ทุกคนต้องมีผิดพลาดกันบ้างล่ะ ทำไมช่วงที่เขาเตือนเรื่องลิปดีๆทำไมไม่ไปด่าเขาชั้นต่ำเขาไม่ได้เตือนนะคะไม่มีคำเตือนนะคะไปย้อนดูที่คลิปได้เลยค่ะ เพราะถ้าเขาเตือนเขาจะต้องเตือนตั้งแต่ฉันหยิบลิปสติกแล้วบอกแม่อย่าเผลอหลอกทาในปากนะแม่ทาในมือนะคะดิฉันจะได้รู้แม่อย่าทาปากนะเดี๋ยวมีดราม่าเขาต้องพิมพ์มาแบบนั้นค่ะ get feel ไหมครับเพราะดิฉันไม่รู้ดิฉันโง่จริงๆ ถ้าเขาเตือนดิฉันจริงๆเขาต้องเตือนตั้งแต่ดิฉันตอนจะเดินไป test ลิปแล้วเขาต้องรีบพิมพ์ขึ้นมาเลยว่าแม่อย่าทาปากนะคะแม่อย่าเผลอทาปากนะแม่ต้อง test ที่มือนะอะไรเงี้ยไม่งั้นแม่โดนดราม่าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็จะเปลี่ยนมาทาที่มือเพราะดิฉันไม่รู้จริงๆ จบค่ะ ใช่พี่เพชรก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าแม่ไม่ต้องซีเรียสเชื่อไหมคนส่งข้อความมาเต็มเลยแม้กระทั่งพนักงานในร้าน ขายของเครื่องสำอางแม่เขาคนลองที่ปากก็มีเยอะแยะเพียงแต่ว่ามันเป็นแม่เฉยๆเอาหรอดิฉันก็เลยว่าเอออาจจะเป็นเพราะมันเป็นพี่เพชรจริงๆแล้วพี่เพชรก็สาระแนไลฟ์สดแบบ real time แบบ24ชั่วโมงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้เข้าใจไหมเออ ไม่มีใครลองทาที่ปากพี่เพชรเขาลองทาที่แขนเออพี่เพชรก็ไม่รู้พี่เพชรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาลองทาตรงนี้กันพี่เพชรเคยเห็นแต่เขาลองทาตรงหลังข้อมือเนี่ยตรงนี้มันเรียกว่าแขนถูกปะพี่เพชรไม่ค่อยเห็นไงพี่เพชรเห็นแต่เขาเอาอะไรนะ squat เหรอ squat อะไรตรงนี้กันน่ะเออพี่เพชรก็ไม่รู้เนาะพี่เพชรก็นึกว่า squat นี่คือสำหรับแม่ค้าที่เขาเอาไว้ขายของแต่เราไป test คำว่าลองก็คือลองไงก็เสือกเอามาลองที่ปากความโง่ของพี่เพชรอะเออเข้าใจปะพี่เพชรโง่จริงๆ swatch อ๋อโอเค <laughs> ขนาดพูดกูยังพูดผิดเหรอ swatch yes.